อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย ชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทยคือโปรตุเกส ประเทศไทยมีการติดต่อกับต่างชาติ จึงมีการแลกเปลี่ยนและรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับใช้ในสังคมไทยหลายด้าน เช่น หนึ่ง ด้านอาหาร เมื่อมีอารยธรรมต่างชาติเข้ามา ทำให้การรับประทานอาหารของคนไทย หันมานิยมรับประทานอาหารแบบต่างชาติมากขึ้น เช่น อาหารฟาสต์ฟู้ดแบบชาวตะวันตก อาหารฝรั่งเศส อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น การใช้มีด การใช้ช้อนส้อมแบบชาวตะวันตก การใช้ตะเกียบแบบจีน วิธีการปรุงอาหารแบบผัด การใช้กระทะ การใช้น้ำมัน จากจีน วิธีการปรุงอาหารที่ใส่เครื่องแกง เครื่องเทศ จากอินเดีย การใช้ไมโครเวฟแบบชาวตะวันตก การดื่มชา กาแฟ การดื่มไวน์ สอง ด้านภาษา เมื่อมีการติดต่อกับต่างชาติ ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามาผสมผสานกับภาษาไทย ตัวอย่างคำจากภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทย คำภาษาอังกฤษเช่น ฟรี สวิตช์ โค้ด รีโมท เกม แท็กซี่ คอมพิวเตอร์ คอนเสิร์ต แอปพลิเคชัน ลิปสติก คำภาษาจีนเช่น ห้าง บะหมี่ เก้าอี้ ลิ้นจี่ ซาลาเปา ปอเปี๊ยะ ก๋วยเตี๋ยว กงสี ก๋วยจั๊บ ยี่ห้อ วรรณกรรมต่างชาติแพร่หลายในไทย เช่น แฮร์รี่พอตเตอร์ โรมิโอจูเลียต สาม ด้านเทคโนโลยี เมื่อมีอารยธรรมต่างชาติเข้ามา ทำให้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เช่น การใช้โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ เครื่องบิน ดาวเทียม รถไฟฟ้า มีการสร้างที่อยู่อาศัยแบบตึก สี่ ด้านการแต่งกายที่ไทยได้รับจากอารยธรรมตะวันตก เช่น การสวมสูท การผูกไท การสวมชุดราตรี การสวมกางเกง กระโปรง การสวมแบบฟอร์มในการทำงาน การสวมกางเกงแพรซึ่งเป็นอารยธรรมของจีน การนุ่งโจงกระเบนซึ่งเป็นอารยธรรมของอินเดีย สี่ ด้านดนตรี ที่ไทยได้รับอารยธรรมจากชาติตะวันตก เช่น การเล่นเครื่องดนตรีสากล การขับร้องเพลงสากล ผลดีของการรับวัฒนธรรมต่างชาติ ความรู้และเทคโนโลยีของต่างชาติมีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญให้แก่สังคมในด้านต่างๆ ผลเสียของการรับวัฒนธรรมต่างชาติ การรับวัฒนธรรมต่างชาติมากเกินไป จะทำให้วัฒนธรรมไทยสูญหายไป และคนในสังคมให้ความสำคัญกับวัตถุมากกว่าจิตใจ